เด็กไปเจอเอกสารเป็นคำสั่งย้ายครับ ผมเขียนย้ายกลับบ้าน นักเรียนก็ เหมือนร้องไห้เป็นอัตโนมัติเลยครูก็ตกใจ ผมจะไปบอกนักเรียนอยู่หน้าชั้นแล้วนะครับครูก็รู้สึกเสียใจอยู่เหมือนกันก็ดีใจครับที่ ลูกๆนักเรียนก็เขียนบนกระดานนะครับ ผมพยายามที่จะไม่ร้องไห้แล้วนะครับ ว่าจะอยู่ไหนก็ ครูและลูกศิษย์เป็นแล้วไม่มีวันหายครับ เราก็ยังคิดถึงและรักกันอยู่เหมือนเดิม วันนั้นก็ เผอิญว่าเด็กไปเจอเอกสารที่ผมวางไว้ที่โต๊ะนะครับ ว่าเป็นเอกสารที่ รับ เป็นคำสั่งย้ายครับ ผมเขียนย้ายกลับบ้าน ครับกับภูมิลำเนา นะครับ ก็มีเด็กคนหนึ่งร้องไห้แบบ ไม่รู้สาเหตุนะครับ เพื่อนก็ไปถามก็เอายาพาราให้กินก็ เด็กก็ไม่กินไม่พูดอะไรเลย คือเด็กร้องไห้อย่างเดียว ก็เพื่อนก็ไปเค้นจนได้คำตอบว่าเขาเห็นเอกสารที่โต๊ะผมว่า ครูจะย้าย ครับว่าครูจะย้ายก็ หลังจากนั้นก็นักเรียนก็ เหมือนร้องไห้เป็นอัตโนมัติเลยครูก็ตกใจ นะครับ จริงๆแล้วผมจะไปบอกนักเรียนอยู่หน้าชั้นแล้วนะครับ แต่ว่าเผอิญว่าเซอร์ไพรส์กว่านั้นก็คือเด็กรู้ก่อน ก็เขาก็ร้องไห้กันแบบ คือครูก็ ผมพูดไม่ออกคือผมตกใจแล้วก็ พยายามจะปลอบนักเรียนก็ครูก็อึ้งอยู่ก็ ครูก็รู้สึกเสียใจอยู่เหมือนกันครับว่า ก็คิดถึงโรงเรียนเดิมตัวเองแต่ด้วยความจำเป็นที่เราต้องย้ายกลับมาอยู่บ้าน ก็ดีใจครับที่ ลูกๆนักเรียนก็เขียนบนกระดานนะครับ แล้วก็ มันเซอร์ไพรส์ไปกว่านั้นก็คือ คุณครูคะหนูขอเปิดเพลงที่ อยู่ บนทีวีให้คุณครูฟังได้ไหมแล้วก็เพื่อนฟังได้ไหม ก็ยิ่งบิ้วอารมณ์ไปเลยครับ ตอนนั้นก็ คือเขาขออะไรก็พยายามจะให้เขาว่ามัน เป็นช่วงสุดท้ายของเราที่จะต้องได้ย้ายกลับแล้วครับ ผมพยายามที่จะไม่ร้องไห้แล้วนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากให้เด็กเห็น น้ำตาเราแล้วก็ผมพยายามจะเข้มแข็งเพราะว่า ผมก็อยากผ่านจุดนี้ไปให้มันได้ ถ้าผมร้องไห้ไปด้วยร้องด้วยกัน ผมกลัวเด็กช็อกด้วยนะครับ นักเรียนเป็นนักเรียนที่น่ารักครับ ทุกคนก็ พูดง่ายครับเป็นโรงเรียนหนึ่งที่ ทั้งครอบครัวนะครับโรงเรียนแล้วก็วัดถือว่าให้การสนับสนุน โรงเรียนอยู่ตลอดเวลาครับก็ ถือว่าวันเลี้ยงส่งก็ ชาวบ้านก็ ให้การเลี้ยงส่งเป็นอย่างดีครับแล้วก็มีกองยาวด้วยครับที่เป็นลูกศิษย์ของตัวเองครับที่มาแห่ รอบหมู่บ้านให้ด้วยครับ ก็ประทับใจอยู่ครับก็รู้สึกใจหายครับคิดถึงโรงเรียนเดิมแต่ว่าด้วย วิถีของราชการครับเราต้องย้ายกลับมาที่บ้านจะเต็มที่ครับอยู่ไหนก็เต็มที่ครับเราก็คิดถึงทั้งโรงเรียนเก่าแล้วก็มาโรงเรียนใหม่เราก็ต้องเต็มที่นะครับก็ อยู่ที่ไหนก็ต้องเต็มที่เป็นกำลังใจให้นักเรียนนะครับไม่ว่าจะอยู่ไหนก็ ครูและลูกศิษย์เป็นแล้วไม่มีวันหายครับเราก็ยังคิดถึงและรักกันอยู่เหมือนเดิม
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ